สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูก้อยกุ้งนะคะ ส่วนผสมของเรามี กุ้งฝอยนะคะ อันนี้เป็นกุ้งฝอยที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ มันตายแล้ว <laughs> มันไม่ได้เป็น อันนี้ก็คือรากผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ หั่นแล้วล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มะนาวสด ผ่าซีกนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา พริกป่นนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ใส่พริกนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่ตามตามความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแบบรสจัดนะคะ ชอบชอบทานรสจัด แล้วก็ชูรสนิดนึง บีบมะนาวนะคะ มะนาวเราใช้เน้นไปทางเป็นมะนาวลูกสดนะคะ มันจะได้หอม เสร็จแล้วคนนะคะ ใส่กุ้งนะคะ คนส่วนผสมที่เราปรุงเมื่อกี้ก่อนเข้ากับกุ้งนะคะ ให้คลุกเคล้าเข้ากันก่อน ทีนี้ก็ใส่ข้าวคั่วนะ เพื่อความหอม ก็ใส่น้ำปลานะคะ นิด ใส่หอมแดงซอยนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะคะ หน้าตาน่าทานเชียวค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ เพิ่มมะนาวนิดนึงนะคะ อ่า พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่จานนะคะ โรยด้วย สะระแหน่นิดนึงเพื่อความสวยงาม เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ เมนูก้อยกุ้งของเรานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ สีสันจัดจ้านนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อได้ชมคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ